ตีดังไหมเนี่ย ตีดังไหมน่ะ ไอ้นู่น โอ้ โอ้ อันนี้ทำไงอ่ะ โอ้อันนี้ทำไง อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเหรอ อ๋อ นั่ง นั่ง มีสปริงบอร์ดเล็กด้วยดูดิ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เวียนหัวตายเลยแบบนี้ เอา กูมาเอียงอันนี้ให้แม่ดูหน่อยสิเนี่ยทำยังไง อันนี้มันมีล้อไหมภู อันนี้มีล้อไหม
มันให้ทำแบบนี้หนูรู้ นี่ ลบลบลบ
เอาโอ้จะกระโดดไหวไหม
นี่เขาทำอย่างนี้
อันซื้ออย่างนี้มาออกกำลังกายยังจะดีกว่าไม่ต้องซื้ออันใหญ่เหมือนที่บ้าน
หมุนแรงๆให้หน่อย
นะภู ไม่ต้องซื้ออันใหญ่เหมือนที่บ้านเลยอ่ะ
หมุนแรงๆให้หน่อย
หนูได้ยินแม่พูดไหมเนี่ย ซื้ออันเล็กๆแบบนี้มาออกกำลังกายไม่ต้องซื้ออันใหญ่เหมือนที่บ้าน
หมุนไปทางนู้น
เอาอีกเอาอีก
ทางนี้ก็ได้
เอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวียนหัวไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮะ อุ้ยเสียงอะไรชมพูเธอทำอะไร ทำไมเธอทำอย่างนั้นนะ น่าเกลียดอย่าทำหยุดเดี๋ยวนี้เลยอย่าทำนะ น่าเกลียดมากเลยเธอ โอ้ยไม่ไหวแล้วเธอเลิกเถอะ โอ้อยากได้แบบนี้เอาไว้ออกกำลังกาย ที่บ้านเรามันใหญ่เกินไปเอาทำไปเรื่อย ที่บ้านเรามันใหญ่ไปเนาะ
เล่นอย่างนี้
เออเอาไว้ออกกำลังกายแล้วนะ <laughs> หันหน้ามาสิจะให้ดูทำไมข้างหลัง โอ้ อะไรของเธอ นี่เดี๋ยวทำให้ดู โอ้เดี๋ยวทำให้ดู อันนู้นดีกว่าชมพู อันนู้นน่ะสีน้ำเงินน่ะ เอาอาการหนัก อันนู้นดูแข็งแรงกว่าภู สีน้ำเงินน่ะดูแข็งแรงอันนี้มันจะล้ม น่ะสีน้ำเงินน่ะดูแข็งแรง แม่ชอบอันนี้ อันนี้ดูแบบแข็งแรงไม่ล้ม จะทำอะไรเขาอ่ะ มีกะลามะพร้าวด้วย ปูเธอจะยืนได้ไหมเนี่ยปู ตรงตัวตรงตัวอ้าอย่า อันนี้ทำยังไง อะไรของเจ้า
เล่นไง
เดินเหมือนกะลามะพร้าวอ่ะเนี่ย
ยังหาที่พักไม่ได้เลย
เดินแล้วก็ยกยกไปเรื่อยๆเดินไป
ไม่เอา
มาปั่นจักรยานอันนั้นดิ โย่ อุ้ยมันมาเองฮะ มันเก่งนะเนี่ยมันมาเองนะเนี่ย เอาคราวที่แล้วเห็นปั่นได้เนาะ มาตามมาตามมา มันต้องลงก่อนแล้วก็ลงแล้วก็หยุดลงแล้วก็หยุด
บอกเขาดิ ไม่รู้ว่า
อะไรของเธอ
แม่มาจับหน่อย
นู่นนะนู่นน่ะแข็งแรงมั่นคงดิ อันอื่นมันโยกไปโยกมา เอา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 
ป้าไปหนูเขียนน้ำ